กูคิดว่าจะเอามึงส่งเป็นๆกับเฮีย แต่ตอนนี้ กูจะเอาศพมึงไปส่งให้เฮียแทน
ไอ้หนุ่ม ลุงว่าพอเถอะ เอ็งฆ่ากันแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาวะ ฮะ เอ็งฆ่ามาแล้วเอ็งก็เดือดร้อน ไอ้คนที่สั่งเอ็งมันเดือดร้อนกับเอ็งไหมไอ้หนุ่มหืม เชื่อลุง ลุงผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อน อยู่ข้างในนานๆก็จะไม่มีความสุขเลยนะมึง
เก่งนี่หว่าลุงรู้ดีนี่หว่า กูออกจากคุกกูหางานทุกอย่างไม่มีใครรับ ที่นี่ไม่ต้องการคนมีประวัติเว้ย เอาไง ขับแท็กซี่แบบลุงเหรอ แล้วถ้าผู้โดยสารรู้ว่าลุงไม่ใกล้ขี้คุกเนี่ย ใครจะนั่งรถลุงวะ
ชีวิตเราเราเลือกเองได้ แต่อย่าทำให้ใครเจ็บปวดอย่าทำให้ใครเดือดร้อนเท่านั้น
แกมึงอย่ามาสั่งสอนกู กูเลือกชีวิตกูเองเว้ยเพราะกูไม่มีทางเลือกไง ใครอยากจะเป็นแบบนี้วะ
อย่าผิดซ้ำสองเลย นะ ตอนนี้ มันเป็นทางของเอง ทางของเอง เอง เองต้องมีชีวิตที่ดีต่อไปข้างหน้า แล้วลุงเชื่อนะ ยัง ยังมีคน ที่รอให้เองดูแลอยู่ เชื่อลุง
พ่อ
ใช่ เป็นไงบ้างลูก
พี่ดำ ใจขอเหอะพี่
หยุดอย่าขยับ
หมูค้นตัวครับ คุณ